มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้าน สอบถามเข้ามาค่ะ
นี่ก็คือน้องนนท์นะครับก็น่ารักมากเป็นวัยรุ่นอายุ สิบสาม ปีที่รู้จักดูแลสังเกตตัวเราเองนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับเราแล้วน้องนนท์สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ เชิญสอบถามคุณหมอได้เลยค่ะ
ผมสงสัยว่าเอ่ออวัยวะเพศผมมันงอครับ แล้วก็หนังหุ้มมันไปติดกับโคนอวัยวะเพศครับ ผิดปกติไหมครับ
ปกติเวลาแข็งตัวรูดเปิดได้ไหมครับ
อ่าได้ครับ
เปิดได้สุดเลยไหมครับ
ไม่ครับผม
อ๋อ เปิดได้ไม่สุดนะฮะ แล้วเวลาแข็งตัวแล้วมันโค้งงอเนี่ย เห็นมาตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสองครับ
สิบสอง อ๋อครับ สมัยเด็กกว่านั้นเนี่ยแข็งตัวแล้วตรงเหรอครับ
ครับ
ถ้าให้ผมเดานะ
ครับ
ปัญหาแรกคือว่าหนังหุ้มปลายเปิดได้ไม่หมด
ครับ
นะฮะ ปกติแล้วหนังหุ้มปลายองคชาตของเด็กผู้ชายเนี่ยนะฮะ สักหนึ่งขวบบางคนจะเริ่มเปิดแล้ว แต่ส่วนใหญ่จะเปิดช้ากว่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เวลาองคชาตยาวขึ้นยาวขึ้น กลางคืนนอนหลับมันจะมีการแข็งตัว คืนหนึ่งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้ง
ครับ
มันก็จะทะลวงวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อยนะฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่หลังก่อนสิบขวบจะเปิดได้แล้ว
อืม
ถ้าใครหลังสิบขวบยังไม่เปิดควรจะไปคลิปซะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งพอมันรูดเปิดไม่ได้เนี่ย มันจะทำความสะอาดไม่ได้เลย
ครับ
สอง จะพบมะเร็งองคชาตเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะฮะ แต่การไปคลิปก็ไม่ได้แปลว่ามะเร็งองคชาตจะน้อยลงนะฮะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่คลิปเนี่ย เวลาเกิดมะเร็งองคชาตกว่าเราจะรู้ตัวคือมันกินออกมาด้านนอกแล้ว คือมันรู้ช้าเกินไป
ค่ะ
นะฮะ แต่ก็ไม่ต้องตกใจมากมะเร็งองคชาตไม่ได้พบมากนะ
ครับ
นะ แต่ที่ผมเจอมาเนี่ย ถ้าคุณมาคลิปตอนโตเนี่ย โอ้โห หลังคลิปเนี่ยคุณต้องใช้ไอ้แก้วกระดาษเนี่ยสวมไว้เลย
ครับ
มันสัมผัสโดนอะไรไม่ได้เลย มันเสียวมากเลย เป็นประมาณเดือนเนี่ยกว่าจะหายอ่ะ เวลาเรามาคลิปในคนที่หนังหุ้มปลายไม่เปิดตอนโตแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะเจออีกปัญหาหนึ่งคือว่า พอเราฉีดยาชาเสร็จ เราตัดหนังหุ้มปลาย พอกำลังจะรูดลง อ้าว รูดได้ไม่ไม่สุด เพราะว่าหนังหุ้มปลายเนี่ยพอมันนานๆเข้าเนี่ยมันจะมายึดติดกับตัวหัวองคชาตเลย
อืม เหมือนกับมีพังผืดเกิดขึ้นแล้ว
อ่า เราเอาแคล้มแคล้มแหวกแหวก
ครับ
มันจะถลอกเลยฮะ หนังหุ้มปลายตัวหัวองคชาตเนี่ยจะถลอก แล้วก็กว่าจะหายก็กินเวลาเป็นเดือน
อันนี้เวลาคุณหมอบอกว่าทำกับคนที่โตแล้วเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่ก็สิบกว่าขวบขึ้นไปเนี่ยแหละก็จะเริ่มเจอปัญหานี้ใช่ครับ
ก็คืออย่างนนท์ อย่างนนท์คือตอนนี้ก็รีบไปคลิปก็จะดีที่สุดถูกไหมฮะ
ครับ ถ้ายังเปิดไม่ได้ก็ควรจะคลิปแล้ว มันถึงเวลาแล้ว
มันเป็น เป็นการผ่าตัดเล็กๆใช่ไหมคุณหมอไม่ได้ไม่ได้ใหญ่ใช่
ฉีดยาชาทำครับ วัยวัยสิบกว่าขวบนี่สบายมาก
นะน้องนนท์
ฉีดยาชาทำได้ อีกปัญหาหนึ่งคือองคชาตโค้งงอ
ครับ ของของพี่นนท์ตอนนี้มีปัญหาอะไรไหมครับเอ่อมันไปมันเอียงไปไหนซ้ายขวาหน้าหลังครับ
ซ้ายครับ
อ๋อไปทางซ้ายนะครับผมเก็บไว้ก่อน
อย่างนี้แสดงว่าไม่ได้โค้งงอแล้วนะแสดงว่าเอียงนะ
อ๋อครับ อ๋อครับผม
เวลาการแข็งตัวเนี่ยบางทีมันจะเอียงซ้ายเอียงขวานิดหน่อยไม่ได้มีปัญหาอะไร
มีปัญหานะพี่นนท์
ครับ
โอเคพี่นนท์มีรู้สึกไงบ้างสบายใจขึ้นไหม
สบายใจขึ้นเยอะเลยครับ
อ่าครับ
โอ้ขึ้นเยอะเลยนะดีจังเลยก็เนี่ยไปหาหมอแล้วก็ฉีดยาชาแล้วก็ขลิบได้เลยนะครับวันแป๊บเดียวเสร็จใช่ไหมคุณหมอ
ครับ อ่าก็ประมาณสี่สิบห้านาที
สี่ห้านาทีไม่ถึงชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ทุกอย่างจะกลับมาโอเคเลยนะ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณที่โทรมาในรายการนะ
<laughs> หมดคำถาม
ไม่ต้องกังวลสมควรจะขลิบแล้วนะเพราะว่าถ้าไม่ขลิบเนี่ย
ใช่ อ่านะครับ
ค่ะ
ต่อไปมันก็จะเปิดไม่ได้เลย
เดี๋ยวมีปัญหามากกว่านี้
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผมน้องๆขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ